ครับสวัสดีครับ เออ เดี๋ยวไปส่งกุ้งกันนะครับ นี่ถ่ายให้ดูว่า มันเป็นๆกำลังไปส่งให้ลูกค้าครับ เป็นเป็น เป็นเป็นทุกตัว นะครับ เราถ่ายทุกขั้นตอนไปให้ลูกค้า เอาแพ็คไป นะครับ ไป ตาคีนะครับ อ่า ลืมใส่ถุง นะครับ อ่าเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวให้พี่แก๊ปเข้าไปส่ง นะครับ กุ้งเป็นๆเราเดี๋ยวคุยลูกค้าดูอ่าพี่เรียบร้อยครับ เอาออกนะ เดี๋ยวไปส่ง เอ่อให้ขึ้นรถตู้นะครับ โดยที่ เอ่อรถตู้ก็ไปลง เอ่อลูกค้ารับที่ตาคีนะครับ ฮะเอาวางก่อน ฮะวางโต๊ะก่อนนะ ครับครับ ก็อันนี้ใครสนใจเลี้ยงกุ้งนะครับเป็นกุ้งก้ามกรามนะครับเดี๋ยวเราดูนี่ก่อนก็ได้ ฮะ นี่กุ้งก้ามกราม นะครับเลี้ยงในตู้ นี่ สวยงามไหม ครับ นี่นะครับ แล้วก็แต่งตู้เป็นงี้นะครับ นี่ กำลังวิ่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 งว่ายว่าย ปึ๊บ เดี๋ยวเอาออกไป ปึ๊บ นี่นะครับ น่ารักไหมล่ะ น่ารักไหมล่ะ นี่ โอ้ ตัวนี้มีไข่แล้ว ครับ อ่า หอไอเฟล หอไอเฟล อืม กุ้งก้ามกรามนะครับ เดี๋ยวนี้เลี้ยงในบ้าน เลี้ยงในบ้านได้นะครับ เลี้ยงกินเอง ได้เลย ไม่ต้องซื้อ แล้วนะครับ ใครสนใจก็สั่งได้ครับ ติดต่อได้ อืม ตัวโตๆ ปึ๊บ นะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวให้พี่เขาไปส่งที่ตรงข้ามโรงประสาทเดี๋ยว ลองโทรหารถตู้ดูนะ เดี๋ยว โอเค ก็ โอเค ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวรีบโทรหารถตู้ก่อน ขอบคุณครับ